เก๋งงบหนึ่งแสนผ่อนเดือนละ สองพัน มานะผู้ใดมีงบแสนเดียวรถเก๋งมานะงบแสนเดียวผ่อนเดือนละ สองพัน มีคันหนึงมาไหมลูกค้ามาเทิร์นเดี๋ยวจะแบ่งปันให้เอายางล้อมาพี่ยางล้อมาฟังพี่ คันนี้เลยนะมิตซูบิชิมิลานนะเกียร์ธรรมดา เครื่องเดิมๆนะกำลังล้างกำลังเฮ็ดความสะอาดนะงบหนึ่งแสนเอองบแสนเดียวเบิ่งเลยพี่น้อง เกียร์ธรรมดาหน้าจอ Android แต่ว่าพวกภายในฮืออยู่ฮือเฮ็ดความสะอาดอยู่ นี่พวกเบาะมันอยู่นี่หรือทำความสะอาดอยู่ นี่ทำความสะอาดผ่อนเดือนละสองพันมึงหมายังนอนกรุบอยู่เลย <laughs> เดี๋ยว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 โอ้ยมันแก่งหมาก็ โอ้มันบ่หลับมันเดี๋ยวบางหนาวอยู่เลยนี่เอาเกียร์ธรรมดากุญแจรีโมทอ่าเดี๋ยวประกอบให้ครับกำลังเห็นความสะอาดอยู่ เอาไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนเดือนละสองพันตลอดสัญญา ตัดสดลดได้ทักมาคุยกันนะงบผ่อนสองพันผ่อนเท่ากับเวฟร้อยเลย ถูกกว่าเวฟร้อยอีกนะจัดได้ทุกอาชีพมาหาไอเสมรถครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพผ่อน สองพัน ตลอดสัญญา ไอเสมรถซิ่งจัดให้ เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่า โคตรสด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดวัยรุ่น